ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง thecar ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับเรื่องราวของยานพาหนะและยุทโธปกรณ์จากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สุดแรงอากาศยานไฮเทคไปจนถึงระบบขีปนาวุธและยุทธภัณฑ์ทางการทหารต่างๆ ที่กำลังถูกใช้งานอยู่ในประเทศไทยและทั่วโลก หากคุณเป็นคนที่หลงใหลในพลังของเทคโนโลยีและความล้ำหน้าทางการทหาร ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในระบบขีปนาวุธจากประเทศจีนที่มีบทบาทสำคัญต่อความมั่นคงของไทยในยุคปัจจุบัน นั่นคือระบบจรวดหลายลำกล้อง WS-1B ซึ่งเป็นอาวุธปล่อยจากพื้นสู่อากาศที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองภารกิจในสนามรบที่ต้องการอำนาจการยิงในระยะไกล ครอบคลุมพื้นที่กว้างและสร้างแรงกดดันต่อข้าศึกในระดับยุทธวิธี WS-1B ย่อมาจาก WEISHI 1B โดยวิชีแปลว่า ผู้พิทักษ์ ในภาษาจีนระบบนี้พัฒนาขึ้นโดยบริษัท China National Precision Machinery Import and Export Corporation หรือ CPMIEC ซึ่งเป็นบริษัทของรัฐบาลจีนที่เชี่ยวชาญด้านยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีการทหาร WS-1B เป็นรุ่นปรับปรุงจาก WS-1 รุ่นดั้งเดิมที่ถูกพัฒนาในช่วงปลายทศวรรษ 1980 ซึ่ง WS-1 รุ่นแรกมีพิสัยยิงเพียง 100 กิโลเมตร และความแม่นยำยังอยู่ในระดับจำกัด แต่เมื่อพัฒนามาสู่ WS-1B ระบบนี้ได้เพิ่มพิสัยการยิงเป็น 180 กิโลเมตร และปรับปรุงระบบควบคุมการยิงให้ดีขึ้น แม้จะยังไม่มีระบบนำวิถีแบบ GPS หรือ INS เต็มรูปแบบ แต่ด้วยการควบคุมทิศทางด้วย Inertial Navigation System และฟินควบคุมทิศทางที่ออกแบบพิเศษ ทำให้สามารถสร้างวงยิงที่แม่นยำในระดับยุทธวิธีได้อย่างน่าพอใจ จรวดแต่ละลูกของ WS-1B มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 302 มิลลิเมตร ยาวประมาณ 6.2 เมตร และมีน้ำหนักรวมประมาณ 520 กิโลกรัม หัวรบมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 150 กิโลกรัม สามารถติดตั้งหัวรบได้หลายประเภท เช่นหัวรบระเบิดแรงสูง หัวรบลูกปรายต้านบุคคล หรือหัวรบเจาะเกราะแบบแรงระเบิดหน่วงเวลา ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับภารกิจที่ต้องการ WS-1B สามารถสร้างผลกระทบในรัศมีทำลายล้างได้มากถึงหลายร้อยเมตรจากจุดตกกระทบทำให้เหมาะสำหรับการทำลายเป้าหมายพื้นที่ เช่นสนามบินเส้นทางลำเลียง หรือฐานที่มั่นของข้าศึกในแนวลึก ระบบยิงของ WS-1B มีลักษณะเป็นรถขับเคลื่อนแบบ 6x6 หรือ 8x8 ที่ติดตั้งแท่นยิงแบบ 4 ท่อยิง โดยสามารถยิงจรวดได้ทีละ 1 นัด หรือยิงทั้ง 4 นัดพร้อมกันภายในเวลาไม่กี่วินาที จากนั้นสามารถเคลื่อนย้ายเปลี่ยนตำแหน่งได้ทันทีภายในเวลาอันสั้น ซึ่งเป็นการลดความเสี่ยงจากการถูกตรวจจับและโจมตีกลับจากฝ่ายตรงข้าม รถยิงยังมีระบบควบคุมจากระยะไกลทำให้สามารถวางแผนการยิงจากศูนย์บัญชาการที่ปลอดภัย ประเทศไทยได้จัดหาระบบ WS-1B เข้ามาประจำการในช่วงประมาณปี 2553 เพื่อเสริมความสามารถของหน่วยปืนใหญ่ของกองทัพบก โดยเฉพาะในด้านการยิงสนับสนุนระยะไกล ซึ่งขณะนั้นยังไม่มีระบบขีปนาวุธพิสัยกลางที่สามารถครอบคลุมระยะยิงเกินกว่า 100 กิโลเมตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ WS-1B จึงถูกจัดสรรให้กับหน่วยปืนใหญ่พิสัยไกลของกองทัพบก เช่นในพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคเหนือที่มีความเสี่ยงเชิงยุทธศาสตร์สูง ทั้งในมิติทางภูมิรัฐศาสตร์และการป้องกันชายแดน แม้ว่าในปี 2026 เทคโนโลยีของ WS-1B จะถือว่าล้าหลังเมื่อเทียบกับระบบจรวดทันสมัยอย่าง HIMARS หรือ LORA ที่มีระบบนำวิถีแบบ GPS และการเชื่อมโยงกับเครือข่ายข่าวกรองแบบเรียลไทม์ แต่ข้อดีของ WS-1B คือมีต้นทุนการจัดหาที่ต่ำกว่าหลายเท่า สามารถผลิตหรือซ่อมบำรุงได้ง่าย และมีความน่าเชื่อถือสูงในการยิงแบบเป็นจำนวนมาก เพื่อหวังผลการกดดันพื้นที่หรือกระจายความเสียหายในสนามรบ ประเทศไทยยังมีแผนการฝึกใช้งานระบบ WS-1B อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการฝึกยิงจำลองเป้าหมายแบบรวมกำลัง เช่นการฝึกผสมพลาธิการร่วมกับ UAV ลาดตระเวนเพื่อให้หน่วยยิงสามารถประเมินตำแหน่งเป้าหมายในสนามรบจริงได้อย่างแม่นยำ และมีการทดลองปรับปรุงรูปแบบการปฏิบัติการให้เหมาะสมกับแนวคิดสงครามยุคใหม่ เช่นการยิงแล้วเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว หรือการปิดลับตำแหน่งยิงเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากโดรนของฝ่ายตรงข้าม มีรายงานว่ากองทัพบกไทยได้ศึกษาความเป็นไปได้ในการติดตั้งระบบควบคุมด้วย GPS หรือการใช้หัวรบที่มีการปรับทิศทางด้วยระบบนำวิถีในระยะสั้น เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายแบบจุด เช่นโรงเก็บอาวุธหรือกลุ่มยานพาหนะที่มีมูลค่าสูง อย่างไรก็ตามเนื่องจากโครงสร้างพื้นฐานของ WS-1B ยังคงเป็นแบบจรวดปกติไม่ใช่ขีปนาวุธอัจฉริยะการปรับปรุงจะต้องใช้เวลาและงบประมาณเพิ่มเติม ซึ่งในตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษาและทดสอบเบื้องต้น ในปี 2026 WS-1B ยังคงมีบทบาทสำคัญในโครงสร้างการป้องกันประเทศของไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดสถานการณ์ความไม่สงบหรือวิกฤตชายแดน การมีระบบยิงระยะกลางที่สามารถตอบโต้ได้ทันทีถือเป็นจุดแข็งขององค์การยับยั้งและสร้างอำนาจต่อรองในทางยุทธศาสตร์ ถึงแม้จะไม่มีความแม่นยำระดับ Super Precision แต่การยิงครอบคลุมพื้นที่กว้างสามารถสร้างผลกระทบทางจิตวิทยาและลดความสามารถในการรวมกำลังของข้าศึกได้อย่างชัดเจน ในอนาคตมีแนวโน้มว่าประเทศไทยอาจนำเอาระบบยิงจรวดแบบใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมเช่น DTI 1 DTI 2 ที่เป็นการพัฒนาภายในประเทศหรือการจัดหาระบบจากประเทศพันธมิตรที่มีเทคโนโลยีก้าวหน้ากว่า แต่ WS-1B จะยังคงเป็นกำลังหลักในกลุ่มอาวุธยิงสนับสนุนระดับกองพันหรือกองพลต่อไปอย่างน้อยจนถึงปี 2030 ในบริบทของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ WS-1B ทำให้ไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในภูมิภาคที่มีระบบยิงจรวดพิสัยกลางที่สามารถปฏิบัติการได้จริง และได้รับการทดสอบในภาคสนามหลายครั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศยังไม่มี หรือยังอยู่ในระยะเพิ่งจัดหา การมีระบบ WS-1B จึงไม่เพียงแต่เพิ่มขีดความสามารถของไทยในเชิงการรบเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงความตั้งใจของประเทศไทยในการพัฒนาและปรับปรุงกำลังรบให้สอดคล้องกับภัยคุกคามในอนาคต ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของระบบขีปนาวุธ WS-1B ที่แม้จะมีต้นกำเนิดจากประเทศจีน แต่ได้กลายมาเป็นหนึ่งในอาวุธยุทโธปกรณ์สำคัญของไทยในปี 2026 ซึ่งหากมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านเทคโนโลยีและยุทธวิธี ก็จะทำให้ระบบนี้ยังคงมีศักยภาพในสนามรบยุคใหม่อีกหลายปีข้างหน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบหากชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง thecar เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราที่จะนำเสนอเรื่องราวรถยนต์ อาวุธและเทคโนโลยีจากทั่วทุกมุมโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ